สนับสนุนโดย Super Black Coffee กาแฟออร์แกนิกสายพันธุ์ไทย
แม่
ตอนนี้นะคะก็กลับ
แม่ชีวิตหนูมันเนี่ยนะ
และแล้วตอนนี้ก็กลับเข้ามาสู่
มันรันทดมาก
เอาให้สุดเอาให้
เอ้ย
และและแล้วตอนนี้ก็
สุด
หนูเนี่ยนะแม่หายใจก็ผิดแล้วอ่ะ
กลับ
ใช่แล้ว
แค่หายใจก็ผิด
และแล้ว แล้วแล้วตอนนี้ก็กลับ
แล้ว
แล้วตอน
โอ้ย
เข้ารายการแล้ว
ก็เรื่องของรายการดิเฮ้ยกูไม่เข้า
เอา ไอ้นี่นี่บอกเข้ารายการเข้ารายการ
ทำไมมึงต้องนิสัยที่บ้านมาใช้ด้วย
เข้ารายการเข้ารายการ
ก็เมื่อกี้แม่บอกไปให้สุด
อ๋อไปสุด
เออ มันก็สุดเกิน
ไปให้สุดแล้วหยุดที่
เออ
Super Black
เออ เอ๊ะ
เก่งปะเก่งปะ
นางนี่นี่มันตัวเงินตัวทองจริงๆเลย
แม่เป็น
ชมชม
ตัวใหม่ได้ไหมเป็นตัวใหม่ได้ไหม
เอาตัวใหม่ อ่ะช่วงนี้ช่วงอะไรนะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่สองของรายการนะคะเป็นช่วงทอล์กกับกูรูกูรูอ่า
เออ เอามึงเอาไปเก็บไว้อาวุธมึง
อาวุธมีราคาสามสิบบาท
วิชอบอ่ะเข็มอ่ะ
อย่าเนี่ยเห็นอะไรใหญ่ๆเดี๋ยวก็ไม่ได้เลยไอ้นี่นี่โอ๊ยฮะ
เดี๋ยวนะอันอันอันนี้มันกี่ซีซี
อันนี้อัน
ห้าสิบเพิ่มจากของเดิมแปดร้อยก็เป็นแปดร้อยห้าสิบ มึงถามจริงๆยังไม่พอ
อยากได้สักพันหนึ่ง
ขึ้นรถไฟฟ้ามันจะเข้าประตูไม่ได้
อันนี้ไม่ได้มองข้างบนเลย
เออ อ๋อใช่ไหม
มองข้างล่าง
เออเอาต่อ
เอ้า มาฟังประวัติประวัติของแขกรับเชิญกันก่อนคุณเอมมี่อ่
เออ
ประวัติหนูนี่ดีมาก
า
เมื่อเช้านี่นะเขาก็ไป search หาบอกว่าความดีของเอมมี่แม็กซิมไปหาใน
เออ
Chat จี พี ที นะ
จริงไหมมีไหม
เครื่องมันแห้งไปเลย
แรงเนาะ รายการนี้เขาแรงมากเลยอะค่ะ รายการนี้ไม่ต้องมานะคะ เพราะว่าหนึ่งค่าตัวไม่มี ค่าฟรีก็ไม่มีด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญด้วยค่ะ
ประวัติอ่ะประวัติอ่ะเออ
ประวัติ
ก็จริงๆแล้วอะหนูก็ไม่ได้เป็นอะไรประวัติอะไรเยอะแยะมากมายด้วยก็
ประวัติ
อืม
คือจริงๆอะเป็นคนเป็นเด็กกองเลยค่ะเล่นละครตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ่า
แล้วก็ อ่ามามาคนรู้จักก็แค่ตอนช่วงประกวดเอมมี่แม็กซิมเท่านั้นเอง
อ๋อ
คิดยังไงไปประกวด
ไม่ได้คิดยังไงคนโน้นค่ะ เตะขึ้นเวทีประกวดเลยค่ะ
ไอไอที่ไอที่ดังก็เป็นที่รู้จักก็เพราะว่าขโมยของในเวทีใช่ไหม
อ๋อ
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่ ก็คือจริงๆแล้วที่มีชื่อเสียงมันมันมันอาจจะฉาวอ่ะเนาะเราจะไม่ไม่พูดถึงมันดีกว่าเดี๋ยวเขาก็ไปหาว่าไปพูดพาดพิงพูดถึงเขาอีกอะไรอย่างนี้
เออ คนดีๆเนี่ยเราไม่เอามาอยู่แล้ว
คือต้องเข้าใจว่าหนูเป็นคนสวย
อ๋อคนสวยคนสวย
อ๋อเป็นคนสวย
ใช่คนสวยแล้วก็มีผู้ชายปีนบ้านอะไร
อ่า
เอ
อย่างนี้
อ๋อเออเออเล่าเรื่องให้ฟังวันนั้นน่ะเป็นเรื่องที่มันมากเล่ากี่ทีก็ฮาที่ผู้ชายปีนบ้านเนี่ยถามจริง
อเออเออ ยังไงยังไงยังไง เออเออ
ก็บอกหนูเป็นคนสวยอ่ะผู้ชายก็เลยปีนบ้าน
อืม ปีนบ้านไปทำอะไร
ไปบอกรักไง
โอ้
เดินเข้าไปในบ้านแล้วบอกรักไม่ได้เหรอโทรศัพท์ไม่มีเหรอเป็นบ้าอะไรต้องปีนบ้าน
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ดังไงเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ได้
เดี๋ยวไม่ดังเอ
ไม่ดัง
อ๋อเขาทำคอนเทนต์นะ
อ
ชีวิตติดคอนเทนต์ค่ะ
แก
อ่ะเดี๋ยว
แกปีนบ้านฉันบ้างดิ
โอ้ยให้กูตายเลย อย่าไปทำอย่างนั้น นี่อยากรู้จริงๆนะว่าจาก เด็กผมใช้คำตรงๆนะเอมมี่แม็กซิมเด็กกระโปโลไร้อนาคตไม่มีใครเอา
อืม เออ
แต่เขากลายมาเป็นนะ มันแรงไปเหรอ
บอสคะ
ไม่เราต้องบิ้วให้ให้
ไม่ใช่คือต้องหัวเราะหรือร้องไห้ก่อนตอนนี้
เอาคือนั่นแหละคนคนที่เรียกว่ายากลำบากในชีวิต
ค่ะ
จนกลายมาเป็นนางแบบแถวหน้าของเมืองไทย
เออ
มีชื่อเสียงชนิดที่ว่าโอ้โหหัวบันไดนี่ไม่แห้งเลย
ทำไมคะ
เออ
เขาน้ำสาดไล่ เหมือนหมาสังเกตมั้ยเวลาหมาผ่านหน้าบ้านแล้วเขาน้ำสาด นั่นแหละ
ไม่นี่ ขอโทษ
เออ
นี่มาทำอะไรคะเนี่ย
เอ้าจากนางแบบแถวหน้ากลายมาเป็นนักแสดงแถวหลัง
แถวหลัง
แถวหน้าอยู่แถวหน้าอยู่
แถวหน้าอยู่แล้วก็เป็นนักร้องศิลปินร้องเพลงที่มีชื่อเสียงด้วย
เออ
ทำไปได้ยังไงชีวิตนี่มันมันทำ
ทำไมถึงทำคิดอะไรอยู่เออคิดอะไรอยู่
ถามจริงเออถามจริงคิดอะไรคิดอะไรหัวจิตหัวใจคุณทำด้วยอะไร
คิดอะไรอยู่ถึงทำคิดทำไมทำไมถึงทำทำไปทำไม
ไม่ไม่แล้วก็คือบอสก็ชอบด้วยงง คือให้หนูมาทำอะไรคะ ความคิดของเอมมี่แม็กซิมคืออะไรรู้ไหมคะวันนี้
เออ
คือมาถ่ายงานที่ เอ็ม วี ที วี
อ่า
เอ อ
บริษัทนี้นะเขาแบบโอ้โหลิงก์กับจีนเออ
อ่า
เออ
เรามาดีกว่าเผื่อเราจะสวยเผื่อเราจะไปเข้าตาเมืองจีนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่
แล้วนี่เอา
เออ
า
มาทำอะไรคะเนี่ย คืออะไรก่อน
เออเออ
นี่ฮาวบอกไม่เชื่อหมาเอีย
เออ
เพลงนี้ใครอยู่นะ
คืองงมากก็คือจริงๆแล้วอ่ะชีวิตกว่าจะเป็นเอมมี่แม็กซิมได้วันนี้คือยากมาก
เออ อืม
อืม
เล่นละครก็โอเคเราอาจจะอยู่ช่องใหญ่โอเคหนูเล่นละครช่องสามก็จริงแต่ว่ามันไม่ดังค่ะ
อืม
อืม
เล่นแล้วไม่ดังไม่มีใครรู้จักอะไรอย่างเงี้ยอ่ะฮะแล้วก็
คือคือจริงๆแล้วที่ ทำไมเอมมี่แม็กซิมถึงคู่ควรกับกาแฟอ่า
เออ
Super Black Coffee รู้ไหม
ทำไมคะ
เพราะมันคืออย่างนี้
อืม
เข้าใจละ
ยัง มึงนี่นะ
ให้ให้ ให้กูได้ตังค่าพรีเซนต์ คุณนึกถึงเมล็ด
อ่า
เมล็ดกาแฟเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่งมันดูไม่มีค่าไม่มีราคาให้ประโยชน์อะไรใครก็ไม่ได้
อืม
แต่ถ้าตกลงบนดินที่สมควรเขาจะเติบโตออกมาเป็นต้นพันธุ์ที่สร้างมูลค่าได้
อุ้ยสุดอ่ะ
เหมือนอย่างเอมมี่แม็กซิมทุกวันนี้เอ
เฮ้ยนี่
อืม
อ
พูดดีเนี่ยบอสเขาพูดดีมากเลยอ่ะ
และดูมิได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย
ก็สคริปต์มันจดอยู่ตรงนี้ อย่าให้เขาเห็น
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าทุกคนสิ่งที่อาหมูพูดเอมมี่โอเคมากเลยนะไม่ใช่แค่กับตัวเอมมี่เหมือนคนบางคนอ่ะเขาเอ่นว่าขี่ถือปอง
ฮะ
ตายแล
แปล้แปลแปล
ว
Can you speak Thai
อ่า อ่ะ
Can you speak Thai?
อ่างบางหันภาษาอีหยัง
เอออ่ะต่อสิ
คือกำลังจะบอกว่าคนเราบางทีอ่ะ
อืม
เหมือนคนทำงานที่มันไม่ถูกที่อ่ะทำเท่าไหร่ก็ไม่รวย
อ่า ผิดที่ผิด
อืม
แต่วันนี้เอมมี่จะรวยเพราะว่าเอมมี่อยู่กับซูเปอร์แบล็คค่ะ
เวลาไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลา นี่
โอ้โห เออ
นอกเหนือจากความรวยเรายังมอบสิ่งดีๆให้กับเรียกว่าสังคม
อ่
ค่ะ
มอบสิ่งดีๆให้กับหลายๆคนที่อยากจะแบบอยากจะหาเมล็ดพันธุ์กาแฟที่ดีๆอยากจะหารสชาติที่มันเข้มข้น
า ครับ
ใช่
รสชาติที่ดีก็เหมือนเนี่ยซูเปอร์แบล็คที่มันรสชาติที่มันแตกต่างความหอมที่มันกลิ่นที่มันแตกต่างและก็ยังเป็นออร์แกนิกด้วย
คุณคุณเอมี่
อืม
ผมอยากให้ฝากนิดนึงว่าใครสักคนที่ช่วงชีวิตตอนนี้กำลังรู้สึกตกต่ำรู้สึกว่าไม่มีใครรู้สึกชีวิตไม่มีทางออกเหมือนอย่างที่วันหนึ่งเอมมี่เคยเจอ
อ่า
แล้วเอมมี่ผ่านจุดนั้นมา จนโด่งดังและประสบความสำเร็จถึงวันนี้ได้เนี่ย
ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันอยู่ที่ใจค่ะ
อืม
มันอยู่ที่ใจแล้วก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าเราอ่ะจะสู้ไหม
อื
ถามก่อนว่าณเวลาเนี้ยเราอยากเริ่มต้นใหม่หรือเปล่าเราอยากเป็น
ม
someone ไหม
อืม
เอมมี่เชื่อว่าหลายๆคนทุกคนเกิดมา อยากเป็น someone อยากเป็นอยากเป็นอะไรที่มีความสุขและประสบความสำเร็จสำหรับเอมมี่เองนะ ตอนแรกเอมมี่คือบอกเลยว่าไม่สู้ละเพราะว่าคือทำอะไรมันก็ผิดเหมือนที่เพลงที่เอมมี่บอกว่าหายใจก็ผิดทำอะไรมันก็ผิดแต่สุดท้ายแล้ววันนี้
อืม อ๋อ
ถ้าเรายังมัวอยู่ที่เดิม
อืม
อืม
อุดอู้อยู่ตรงนั้นเราก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วก็สุดท้ายก็ตรอมใจตาย
เออ
เออ
หนูยังไม่อยากตายค่ะเพราะว่าหนูสวยมาก
อ่
เออ
หนูต้องใช้ความสวยของหนูเนี่ยค่ะให้เป็นประโยชน์
า เอางี้ถามคำเดียวง่ายๆเลย
ว่า
ถ้าเอมมี่ถือแก้วกาแฟ Coffee Black อ่า Super Black แล้วจะมีคนซื้อตามไหม
เฮ้ย กูไปได้ก็ตอนนี้แหละ
บอกว่าให้จำให้จำให้ท่องให้ท่องพูดไปพูดไป
Super Black Coffee ถ้าถ้าคุณเอมมี่ถือ
เออ
Super Black Coffee แล้วคิดว่าจะมีคนซื้อตามกินตามไหม
เออ
อ่า
กินสิเพราะว่าคนพวกนั้นน่ะเขารวยและเขาฉลาด
เออ
อ่า
มันต้องอย่างนี้
คนรวย
ราคาก็จับต้องได้
อ่า
เราทำอะไรก็แล้วแต่นะคะเราทำให้คุณสามารถจับต้องได้และถ้าคุณไม่มีเงินจ่ายออกหลังบ้านเพราะว่าเราเปิดให้แล้วเรียบร้อย
อ๋อ โอ้โห
จบสวยไหมอย่างที่เอมมี่บอกว่าคุณลองไปกินกาแฟที่อื่นถ้าเป็นกาแฟเย็นเพราะเอมมี่อย่างที่บอกแพ้คาเฟอีนแล้วไม่กินแล้วก็เวลากินมันไม่ได้เห็นมีอะไรเลย
อืมอืม
แต่วันนี้เอมมี่ลองซูเปอร์แบล็คค่ะมันหอมใช่ไหมพี่ป่วยคืออันนี้ไม่ได้อวยนะไม่ได้อวยสปอนเซอร์ออกไปเลย
โยโย
หนูไม่ได้อวย
อยู่ก่อนอยู่ก่อนเขาต้องถ่ายคลิป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาอยู่
ถ้าใครรู้จักเอมมี่แม็กซิมจริงๆหนูพูดจริงๆเวลาหนูขายอะไรก็แล้วแต่นะหนูไม่อวยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะถ้าเกิดว่ามันเกินจริงอ่ะหนูก็โดน
อ่า
แต่วันนี้ซูเปอร์แบ็คคือขนาดมันเย็นอ่ะพี่มันโคตรหอมถ้าพี่กินแล้วไม่หอมหนูให้เตะหน้าหนู
โอ้โห เออ เออ
ค่ะ จริง รอดแล้ว
เราสองคนสบายแล้วลูก
สบายแล้ว
ไม่
ให้ประสบการณ์ให้มันพูดบ้าง
แล้วแล้ว
เออ
แล้วหนูได้อะไร
เออ
ฮะ
ไม่ต้องเอาจะเอาอะไรเราเพื่อนเพื่อนช่วยกันแค่นั้นอะไรเอออย่าคิดเยอะ
มึง ไม่ต้องเอา เออมาช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
นี่ค่ารถสี่ร้อยนะนี่นี่กลับอีกสี่ร้อยไม่รวมค่าทางด่วน
รวมรวมไว้รอบหน้าค่อยว่ากัน
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวรวมรวมไว้รวม ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา
เดี๋ยวให้บอสไปส่ง
อ๋อ
ตัวเองอันนี้เอมมี่พูดจริงนะ
เออ อะไร อ่าอ่า
เออเออ
อ่ะฮะว่ามันมันมันหอมจริงๆแล้วก็ราคามันจับต้องได้นะคะเราทำมาเพื่อให้ทุกคนไม่ว่าจะระดับไหนก็ตามทำแบบจับต้องได้และไม่ว่าคนจะระดับไหนโอ้ยอยากจะแบบพรีเมียมเหมือนคนอื่นๆคุณก็สามารถเข้าไปพรีเมียมได้เข้ามาเถอะค่ะเข้ามากินและจำหน้าเอมมี่แม็กซิมไว้ว่ามันหอมอย่างที่เอมมี่พูดจริงๆและราคาคุณสามารถจับต้องได้ค่ะ
ใช่แล้วนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าไอตัว Super Black Coffee เนี่ย
อ่า
ถือว่ามันเป็นชอบคำนี้ชอบคำว่าพรีเมียมถ้าอยากพรีเมี่ยมเนี่ย
ใช
Super Black Coffee แล้วก็เหมือนชีวิตประวัติของแขกรับเชิญเราคือ
ใครเอาไอ้ติ้งติ้งกูไปวะ
อยู่นี่อยู่นี่เออแขกรับเชิญแขกรับเชิญที่เขาเรียกว่าเออต่อสู้ชีวิต
ถามจริงเหอะถามจริงเหอะ
ฮะ
ตอนที่มาจัดรายการกันสองคนอ่ะใครเป็นคนจับคู่ให้
ทำไม ไม่มีใครจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าความจริงให้ก็ได้
หู เออเออ
อ่ะ
รายการนี้เนี่ยนะ
เออเออ
ฉันไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย
เออเออ
อ่ะ
สถานีเขาให้มันจัด แต่วันนั้นมันนั่งร้องไห้บอกไม่มีใครยอมจัดคู่กับมัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออแล้ว
โอ้ย
เป็นเรื่องว่าจัดคู่กันมีความสุขร่วมกันอ่ะก็ถือเหมือนชีวิตเขาที่บอกว่า
อ๋อ
เชิญชวนดีกว่าเชิญชวนดี
ต่อสู้เออ
อ่
กว่า
อ่ะ
า
มาเถอะค่ะมาพรีเมียมกับหนู
เออ
ยังยังไม่จบเรายังมีเบรกหน้า
ยังไม่จบ โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
ใช้มึงคุ้ม
ใช้มันคุ้ม อ่ะ
พูดซิว่าตั้งแต่เรามาถึงเราได้กินอะไรมั่ง
ยังเลย
ไม่ต้องกินแล้วแต่ว่าตอนนี้ไปฟังเพลงกันต่อดีกว่านะคะเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวพร้อมกับในช่วงของชีซอ
ฉีดศพเหรอ
ชีโซ
ที่สอบโอ้
อ๋อ
เงินจำนวนมากเนี่ยครับทำไมคุณเอมี่ถึงช่วยล่ะครับ
ก็คนเขาเดือดร้อนนะคะจะให้พวกเราทิ้งได้ลงคอเหรอคะตอนนี้เราได้ยอดทั้งหมดสิบสามล้านก็ดีใจกับน้องกิฟด้วยนะคะได้ผ่าตัดแล้วค่ะ
ครับ ช่างใจบุญมากเลยนะครับแต่เดี๋ยวงั้นขอถ่ายรูปเลยนะครับใช่ครับ
ได้ค่ะ
ยังยืนอยู่ตรงที่เก่า มุมที่มองดูเธอช้าๆเธอทำเป็นไม่รู้จัก มองไม่เห็นมันไรตัวตน ทั้งที่ฉันก็ไม่ได้เข้าไปวุ่นวายแต่แววตาของเธอบอกฉัน ว่าฉันมันไม่มีความหมาย แค่หายใจก็ผิดแล้วฉันไม่มีที่ยืนมองอยู่ไกลๆเธอเองก็คงรำคาญหายไปก็ดีแล้วจะได้ไม่มารบกวนสายตาฉันมันไม่มีค่าไม่ได้มีผลกับชีวิตของเธอลองมองกลับไปเมื่อก่อนตอนที่เธอยังรักกับฉันเธอดีกับฉันทุกอย่างแต่วันนี้มันไม่เหมือนเดิมทั้งที่ฉันก็ไม่ได้เข้าไปวุ่นวายแต่แววตาของเธอบอกฉันว่าฉันมันไม่มีความหมายแค่หายใจก็ผิดแล้วฉันไม่มีที่ยืนมองอยู่ไกลๆเธอเองก็คงรำคาญหายไปก็ดีแล้วจะได้ไม่มารบกวนสายตาฉันมันไม่มีค่าไม่ได้มีผลกับชีวิตของเธอแค่หายใจก็ผิดแล้วฉันไม่มีที่ยืนมองอยู่ไกลๆเธอเองก็คงรำคาญหายไปก็ดีแล้วจะได้ไม่มารบกวนสายตาฉันมันไม่มีค่าไม่ได้มีผลกับชีวิตของกว่าไม่อยู่อยู่กันไปก็เสียเวลาฉันมันไม่มีค่าไม่ได้มีผลกับชีวิต
เอมมี่
ของเธอ
อย่า อย่าอย่า
พังแล้วนะไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่หรอก
แค่หายใจก็ผิดแล้วฉันไม่มีที่ยืนมองอยู่ไกลๆเธอเองก็คงรำคาญหายไปก็ ดีแล้วจะได้ไม่มารบกวนสายตา
เอมมี่
ฉันมันไม่มีค่าไม่ได้มีผลกับชีวิต
อย่ามาซ่าในร้านผัวกู
ของเธอ
เอมี่ ผมขอโทษนะ เรากลับมาคืนดีกันนะเอมี่ นะ
ลองมองกลับไปเมื่อก่อนตอนที่เธอยังรักกับฉัน
ให้โอกาสผมนะ
เลิกกันไปก็ดีแล้ว
เธอดีกับฉันทุกอย่างแต่วันนี้มันไม่เหมือนเด
เสียเวลา
เอมี่
ิมทั้งที่ฉันก็ไม่ได้เข้าไปวุ่นวายแต่แววตาของเธอบอกฉัน ว่าฉันมันไม่มีความหมายแค่หายใจก็ผิดแล้วฉันไม่มีที่ ยืน
แต่งงานกับผมนะครับเอมี่
มองอยู่ไกลๆเธอเองก็คงรำคาญ หายไปก็ดีแล้วจะได้ไม่มารบกวนสายตา ฉันมันไม่มีค่าไม่ได้มีผลกับชีวิตของเธอ แค่หายใจก็ผิดแล้วฉันไม่มีที่ ยืนมองอยู่ไกลๆเธอเองก็คงรำคาญ หายไปก็ดีแล้วจะได้ไม่มารบกวนสาย